My Mate Nate YouTuber ดังประกาศเลิกลูกหมีแล้วทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจคู่รักจากช่อง YouTube Net and Me ของ My Mate Nate และลูกหมี ที่ล่าสุดทั้งคู่ได้ตัดสินใจมาบอกแฟนๆผ่านเพจ My Mate Nate โดยใช้ชื่อคลิปว่าเราเลิกกันแล้ว ซึ่งทั้งคู่ได้ออกมาบอกแฟนๆว่า เราสองคนจะแยกทางกัน อยากให้ทุกคนรู้ว่าเราไม่ได้ตัดสินใจได้ง่าย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็ปรึกษากันพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ตัดสินใจเลือกเดินกันคนละทาง ก็เลยตัดสินใจแยกทางกัน ที่ตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะรักแฟนๆขอบคุณทุกๆคนมากๆ ที่คอยสนับสนุนและ support มาโดยตลอด ส่วนสาเหตุของการเลิกกันอยากเก็บเหตุผลไว้เป็นเรื่องของคนสองคน ให้มันเป็นเรื่องของคนในครอบครัว ตอนแรกก็ตั้งใจจะไม่บอกใคร แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนคิดไปเอง เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา ไม่อยากทำช่องต่อไปโดยไม่ได้พูด และตอนนี้ขอเวลาฮิวตัวเองแป๊บหนึ่ง ส่วนช่องก็จะเปลี่ยนชื่อ พร้อมกับย้ำอีกว่า เราสองคนไม่ได้เกลียดกัน ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ซึ่งจะยังทำงานเป็น creator content บน Facebook YouTube เหมือนเดิม โดยจะไม่ลบคอนเทนต์เก่าที่เคยแพร่ในช่องทั้งหมด เพราะเป็นความทรงจำดีๆ ยังไงทางทีมข่าวบันเทิงดาราเดลี่ขอส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่อีกครั้ง
คุณเห็นจากชื่อคลิปไปแล้ว
<laughs> วันนี้เราก็เลยจะ มาทำคลิปเพื่อบอกแฟนคลับกับทุกคนนะคะ ก็คือเราสองคนนะคะจะแยกทางกัน
เราไม่ได้ตัดสินใจง่ายๆมัน หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ก็คุยกันแล้วก็ ปรึกษากันแล้วก็พยายาม เลือกสิ่งที่ดีที่สุดและในที่สุดก็คือ เราเลือกที่จะ เดินทางคนละทาง
ใช่ เพราะว่า หลายๆอย่างนะคะ จุดมุ่งหมายของเราสองคนมันอาจจะไม่ได้ไปทางเดียวกันแล้วนะทุกคน ตอนนี้มันก็คงแบบมันต้องถึงเวลาที่เราจะต้องแยกกัน หมีกับเนทนะคะ ก็ รักแฟนคลับทุกคนมาก แล้วก็รู้ว่าถ้าไม่มีแฟนคลับทุกคนนะคะ เราก็จะไม่มีวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่สนับสนุนเรามาตลอดนะคะ เราสองคนก็จะไปเริ่มชีวิตของตัวเองกัน แล้วก็ restart อีกทีนึงก็คือโอเคเริ่มใหม่หมดเลย แล้วก็หมีไม่อยากจะ ทำช่องต่อไปโดยที่ มีอะไรที่ไม่ได้พูดไม่ได้บอกกับทุกคนว่าแบบแยกทางกับเนทแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ขอเวลาเรา ฮีลตัวเองกันนิดนึงสำหรับช่องหมี เนทแอนหมีตอนนี้ที่มันยังเป็นเนทแอนหมีอยู่ก็เดี๋ยวหมีจะเปลี่ยนนะคะ กลับมาเป็นช่องวานาบีหมีนะคะสำหรับใครที่ยังอยากจะ ติดตามนี่อยากจะ
ดูคลิป
ดูคลิปเหมือนแต่ก่อนก็ ยังติดตามได้นะคะในช่องนี้
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ